ดราม่าเดือด มดดำเจอทัวร์ลงเละเทะ หลังสัมภาษณ์นารา กลายเป็นประเด็นดราม่าสุดร้อนแรงสนั่นโลกออนไลน์กันเลยทีเดียว กับกรณีเน็ตไอดอลชื่อดัง นาราเครปกระเทย ได้มาเปิดใจสัมภาษณ์ผ่านทางรายการแฉ ถึงเรื่องราวการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากวิกฤตโควิด -19 ซึ่งมีบางช่วงบางตอนถูกพิธีกรฝีปากกล้า มดดำคชาภา ใช้คำพูดไม่เหมาะสม ไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญ เช่นใช้คำว่าเห่า ทำให้เวลาต่อมา นาราได้โพสต์ข้อความ Facebook โดยระบุว่า ไม่ใช่ที่ของเรา ขอบคุณทุกคนมากนะคะ #เสียใจ ต่อไปนี้นาราขออนุญาตใช้พื้นที่ของนาราเป็นสื่อในการช่วยเหลือประชาชนเท่านั้น เพราะนาราคิดว่านาราเหมาะที่จะเห่าข้างถนนเพื่อประชาชนมากกว่า เรื่องนี้ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มดดำสนั่นโลกออนไลน์ อาทิ แรงไปนะมดดำ คิดว่าตัวเองเลิศมาจากไหนก่อน ปากมดดำบางทีก็ควรมีความเกรงใจให้เกียรติคนอื่นบ้างนะ มดดำใช้คำว่าข้างล่างกับประชาชนน่ะ คิดว่าสูงมาจากไหนหรอครับ เราว่าเราเข้าใจพอยที่แฮชแท็กมดดำจะสื่อ ว่าออกสื่ออาจจะต้องเลือกใช้คำ แต่การใช้คำว่าเห่ากับแขกรับเชิญกลางรายการ ก็ไม่ได้แสดงถึงการเลือกใช้คำที่เหมาะสมในการพูดเลยสักนิด แม้ว่าจะสนิทกันมากแค่ไหนก็ตาม แต่ในบทบาทของพิธีกรก็ไม่เหมาะสม บูด รายการเชิญเขามาแล้วก็พูดจาไม่ให้เกียรติกัน แขกรับเชิญไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกคุณนะครับ อย่างน้อยมารยาทก็ต้องมี โดยเฉพาะมดดำที่ทำแบบนี้มันไม่โอเคครับ อยากให้มดดำออกมาขอโทษนารานะคะ เราเป็น FC มดดำนะ พยายามเข้าใจสิ่งที่มดดำเป็นมาตลอด ว่าคงสนิทกันแหละ คงปากแบบนี้เองแหละ แต่ครั้งนี้อยากให้ขอโทษนาราจริงๆ เพราะมันเกินไป #แฉ #นาราเครปกระเทย #มดดำ